ดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Muay Channel นะคะ วันนี้ก็จะมา cast เกม Free Fire Ep ที่ สิบเอ็ด นะทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้ากัน วันนี้เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนเข้ากลุ่มกันเลยว่าเราจะเล่นกับใครนะคะ มาทุกคนเราก็ cast เกมแล้วนะ เราถือปืนนี่ปืนที่มันมีดาวได้ท่าจากที่เขาแจกวันนั้นอะทุกคน เราเล่น สี่ วี สี่ ทะเลทรายนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเริ่มเกมกันเลยนะคะ นะ เราไปเริ่มกัน โอ้ยเครื่องอาจจะค้างๆหน่อยนะเน็ตมันไม่ค่อยจะดีมาก อุ้ยเห็นคน โอ้ยติด ทุกคนเดี๋ยวเราปิดเสียงก่อนเดี๋ยวมันเสียงดังนะคะ ทุกคนมีคนตายแล้ว คนกระจอกตาย ไหนกันอะ โฟขึ้นมาอยู่นี่ อะทุกคนดูเขาทิ้งเรากันหมดเลย เอ้ยเหมือนมีคนจะมาข้างหลัง เฮ้ยทุกคนตายว่ะ เดี๋ยวไปดูตอนต่อไป ทุกคนมาแล้วเราซื้อปืนนี้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันคือปืนอะไร ก็เรียกว่าปืนนี้นั่นแหละเหลืออยู่สองร้อย เรามาดูกันว่ามีใครซื้อปืนอะไรบ้าง อุ้ยทุกคนน้องเราได้ซื้อ อาจจะได้ยินเสียงอะไรนะทุกคน อ๋อ นอนหนึ่งครับ อุ้ยเนี่ยดาวหนึ่งครับ ไม่มีคนช่วยเลย ตายหมดทุกคน เดี๋ยวไปดูตาต่อไป คือแบบแพ้อีกแล้วจ้า ตายแล้ว
มันอยู่ข้างๆพี่หมวยยิงดิ
ตายแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกัน
ตอนแรกว่าจะชุบให้มันเปิดโทษที
เราซื้อไอโฟน
หมวย หมวย อันนี้ฉันบอกว่าซื้อลูกซองให้เพื่อนหนึ่งอัน
อาจจะได้ยินเสียงเด็กนะคะเพราะว่าเราเล่นกับน้องนะทุกคน
เร็ว ไม่มีค่ะ คนตายเพราะทำไมไม่ไม่ตาย เขา
เดี๋ยวไปดูตอนเริ่มใหม่เลยนะ อาจจะมีเสียงรถเสียง เอ้ยรถเสียงดังด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูตาต่อไป ทุกคนคือเมื่อกี้เราไม่ได้แคสนะ ขอโทษด้วยเดี๋ยวไปเจอตาต่อไปเลย น่าจะเป็นตาตัดสินแล้วแหละสามศูนย์สามอ่ะก็น่าจะรู้อยู่ว่าใครแพ้ใครชนะนะ ทุกคนเราจบตาแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่นะ เดี๋ยวไปดูตาใหม่กันว่าเราจะแพ้หรือชนะนะ ทุกคนเรากำลังเริ่มนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตานี้จะแพ้หรือชนะอีกนะคะ ทุกคนเราซื้อปืนสี่ร้อยเหมือนเดิมนะคะ
โอ้ยโอ้ย
มาทุกคน โอ้ยหลบตรงนี้ดีกว่า ฮะ ไหนวะตรงไหนวะอุ้ยไม่เสียเลือด ตอนนี้จะแพ้อีกแล้วจ้า คนอ๋อเห็นแล้ว
ทำแบบนี้
ข้างหลังทุกคน ตายเฉยเลย น่าจะเก่งจังอะ ไปดูกันต่อไปเลยนะทุกคน ทุกคนตายที่สองแล้วจ้า ซื้อปืนพันสองเอ้ยพันหนึ่งแล้วกัน เห็นว่าปืนเนี้ยแรงนะ
อันนี้บอกกับเพื่อนนะ
ไปทุกคน ขึ้นทางนี้นะ ส่วนมากเขาจะเน้นขึ้นกระดูกกันใช่ไหมด่านเนี้ย ถ้าเดาไม่ผิดนะ อุ้ยตก อุ้ยตายตาย ช่วยด้วย
เฮ้ยหัวโดดลงมา
กำลัง
พี่หมวยพี่หมวยมาแล้ว
อ้าว
มาหมดแล้ว อ้าว ไม่กดตัวที ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นคนแล้ว ทุกคนข้างหลัง
ทุกคนตอนนี้คือแบบตายกันเยอะมากเดี๋ยวไปดูตาต่อไปเลยแพ้เหมือนเดิมทุกคนเมื่อกี้เราไปไอ้นี่มานะเดี๋ยวมาเล่นใหม่ ไปเตรียมพร้อม เริ่มเลยนะ เดี๋ยวไปดูตอนเริ่มเกมกันเลย
ทุกคน
ทุกคนตอนนี้เกมมาแล้วเดี๋ยวเราซื้อปืนสิแล้วอาจจะมีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะดูทุกคนเกม
ขอโทษด้วยนะคะอาจจะมีเสียงคนแคสเกมนะคะหน้ากากแบบ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปทางนู้นกันอุ้ยเครื่องกระตุก อุ้ยเห็นแล้ว อุ้ยโดนยิง ทุกคนมีคนล้มเดี๋ยวเราไปช่วยกัน มี
เพื่อนชุบหน่อย
มีคนชุบยัง
ชุบหน่อยดิ โอ้ ไม่มีใครชุบเลยอ่ะ
ทุกคนอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะ
โอ้ ทำไมไม่ชุบอ่ะ
ทุกคนตายเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยนะ ไปทุกคนตาต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน
พี่หมวยอยู่ข้างหลังพี่หมวย
ไปขึ้นบน นอนหนึ่งจ้าอุ้ยนอน ดาวดาวดาวมาช่วยหน่อย
มันมาข้างหลัง
ตายแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกัน
ข้างหลัง
ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อปืนเดิมนะเดี๋ยวเราจะซื้อไอวอล ไม่ชอบด่านนี้เลยไม่ค่อยชอบเลยอ่ะอยากจะอยาก ดูแล้วน่าจะแพ้ รัวๆเลยอ่ะ
แชร์แล้ว พี่หมวยมาช่วยหนูก่อนเร็ว เร็วอะไรของพี่หมวย พี่หมวยมาช่วยหนูก่อนเร็ว วางโทรศัพท์ก่อนแล้วรีบส่งมา
ทุกคน
เมื่อโทรศัพท์เลยพี่หมวยมาช่วยหนูหน่อย
เดี๋ยวเราวาร์ปไปแป๊บนึงนะ เอาทุกคนนอนเฉยไม่อยากเล่นเลยอ่ะ ได้อีกแล้วน่าเบื่อมาก เดี๋ยวเจอตาต่อไปกันนะทุกคน มาทุกคนตาตัดสินแล้ว ได้แล้วซื้อนี้ดีกว่า คืนเดียวจบ ดูกันว่า ชนะบ้างไหม ตาที่แล้วก็แพ้นะ
โอ้ยมา
เดี๋ยวเราใช้นี้ก่อน โอ้ย เอ้าตายอีกแล้ว อะไรวะ โอ้โห โดนลุมจ้า เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวไปตา นี่แหละ น่าจะเป็นรอบตัดสินแพ้ค่ะ เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยทุกคน แล้วจะมี
เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อน
แล้วจะมีเพื่อนไว้ทำไมจ๊ะ
เพื่อนอีกข้างนึง โอ้เพื่อนไก่ว่ะ
สรุปแพ้จ้า เดี๋ยวไปดูกันว่า
ไก่ว่ะ
damage เท่าไหร่ มาทุกคน
ไก่เลยว่ะเพื่อน
damage เราน่าจะน้อยสุดแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็แจ้งเตือน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะทุกคน บ๊ายบาย
All we need is somebody to lean on.